ค่ะสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้ครูก็มาในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นการวัดพื้นที่ใบไม้นะโดยการใช้วิธี ที่ เราคิดค้นขึ้นนะคะแล้วก็เทียบกับวิธีของมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการหาพื้นที่ใบไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ก็ทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะทำไมต้องทำการหาพื้นที่ใบไม้เพราะเราต้องการจะรู้ว่าอะไรคะ ใบไม้แต่ละใบเนี่ยนะพันธุ์เดียวกันแต่ให้ทรีทเมนต์หรือการทดลองที่แตกต่างกันเนี่ยจะให้ผลที่ต่างกันไหมนะคะเป็นเรื่องของการวัดนะวัดพื้นที่ใบไม้ก็เปรียบเสมือนการหาความเจริญเติบโตนะเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการ เป็นนิยามเชิงปฏิบัติการของคำว่าเจริญเติบโตใช่ไหมคะทีนี้นะคะวิธีการหาพื้นที่ใบไม้เนี่ย นะ ส่วนใหญ่ก็ถูกใช้โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะนัก พวกพืชศาสตร์ต่างๆนะคะ แล้วก็เกษตรนะคะการเกษตรนะวิทยาศาสตร์การเกษตรต่างๆ นะคะก็ใช้วิธีนี้นะทำไปทำไมนะก็เพื่อจะตรวจสอบว่าปุ๋ยนี้ดีไหม สภาพฤดูแล้งฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ altitude นะความสูง นะต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเท่ากับระดับน้ำทะเลสูงกว่าเท่าไหร่นะขนาดใบเป็นยังไงนะแล้วก็แต่ละวิธีก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันทั้งนี้ไม่ใช่มีวิธีไหนดีที่สุดนะคะวิธีที่ดีที่สุดอาจจะเป็นวิธีที่แพงมากนะคะแต่ใช้วิธีที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ก็พอได้นะแต่ประหยัดหรือถูกนะรวมถึง บางวิธีเนี่ยอาจจะต้องเด็ดดอกไม้บางวิธีไม่ต้องเด็ดดอกไม้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันนิดนึงนะคะยกตัวอย่างเช่นพืชเศรษฐกิจอย่างข้าวโพดเนี้ยนะคะ ก็เป็นพืชที่มีการทดลองปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์เยอะมากนะคะ รวมถึงการหาขนาดของใบนะที่เหมาะสมในการนำไปสกัดนะคะสาร น้ำมันหอมระเหยนะคะอย่างพวกยูคาลิปตัสนะก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่เอามาสกัดนะแล้วก็ ขายได้ราคาค่อนข้างแพงมากนะคะ ทีนี้ นะเราลองมาดูนะจริงๆกิจกรรม STEM วันนี้นะคะจะเน้น math นะคะ นะเน้น math ทำไมนะคะก็คือว่าเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะหานะ พื้นที่นะต่างๆโดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะเพราะว่าใบไม้เนี่ย ถ้าสามารถเทียบเคียงกับพื้นที่ต่างๆก็อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมนะใบไม้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะยังไม่เคยเห็นนะคะแต่ว่ามันจะเป็นใบที่พวกเล็บครุฑอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะคล้ายๆวงรีวงกลมนะคะหรือเป็นด้านขนานเปียกปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสามเหลี่ยมด้วยนะคะทำไมต้องสามเหลี่ยมเพราะว่าใบเนี่ยอาจจะมีปลายเป็นสามเหลี่ยมนะต้องมีการ แบ่งเป็นพื้นที่ต่างๆแล้วก็เทียบเคียงนะคะ ทีนี้นะคะอันนี้คือสูตรต่างๆที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ใบไม้เนี่ยมีหลายประเภทมากความยากของมันก็คือว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม รูปทรงทางเรขาคณิตเสมอไปนะยกตัวอย่างเช่นนะคะใบนะ ที่มีหลายๆแฉกนะ5แฉกอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะนะ จะต้องทำการแบ่งส่วนย่อยแล้วก็ทำการ หาส่วนย่อยๆเหล่านั้นนะหรือที่คล้ายๆกับวิธีที่เรียกว่า integrate นะคะทีนี้นะคะ เราอาจจะข้ามกิจกรรมนี้ไปก่อนนะคะกิจกรรมนี้ก็คือว่าให้ผู้เรียนเนี่ยไปหาใบไม้หลายๆรูปแบบหลายๆใบเนี่ย นะแล้วก็เอามาจัดประเภทนะโดยใช้รูปร่างรูปแบบอัตราส่วนนะสัดส่วนระหว่าง เส้นทแยงมุมหรือเส้นนะคะ ตัดเส้นตั้งฉากอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้ นะเดี๋ยวกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือว่าให้พวกเราเนี่ยนะคะ ลองหาวิธีวัดพื้นที่ใบไม้ที่ตัวเองอ่ะนะคิดขึ้นมานะคะคิดขึ้นมาเลยนะอาจจะใช้เรื่องของการนับตารางการแบ่งเป็นส่วนย่อยและคำนวณนะคะการทาบแล้วก็หาพื้นที่บนกระดาษหรืออาจจะชั่งน้ำหนักจากกระดาษก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ครูจะแนะนำให้ใช้นะคะแอปพลิเคชันหนึ่ง เนาะที่ชื่อว่านะคะ Easy Leaf Area นะเดี๋ยวเรา ลองโหลดแอปพลิเคชัน Easy Leaf Area นะคะแล้วก็ใช้กับ นะ อันนี้จะรันบน Android นะคะ ใครมีโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยก็โหลดตัวนี้มานะคะ Easy Leaf Area นะดังภาพด้านหลังนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทีนี้นะ แนวทางการทำงานของ Easy Leaf Area เนี่ยก็คือว่า ใช้เรื่องของ Image Processor นะคะ ก็เลยต้องใช้ตัวอ้างอิงนะคะตัวอ้างอิงเนี่ยจะใช้เป็นกระดาษ เดี๋ยวครูจะให้แผ่นกระดาษอ้างอิงเนี่ยไว้ที่ห้องนะคะในกล่อง STEM Box Set เนี่ย นะจะใช้กระบวนการนี้ในการหาพื้นที่เปรียบเทียบนะคะเพื่อเทียบกับวิธีที่เราคิดขึ้นมาเองนะแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เนื่องจากว่าการวัดแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะคะก็อยากจะให้ใช้ Easy Leaf Area เนี่ยวัด 5 ครั้งแล้วหาค่าเฉลี่ย